นั่งในในศาลาได้เลยครับ
มากนะเยอะแยะเลย
ที่ ก็จริงๆปกติเลยผม ไม่ชอบเรื่องไอ้ เป็นทางการเท่าไหร่ ก็เลยได้ลองได้ทำให้ด้วยกันนี้ด้วย แต่จริงๆเราเรา
เจ้าบ้านนายกเลาะ อีกหลายๆคนที่ผม เข้ามาสัมผัส ช่วงที่ทำงานอยู่ที่นี่ คับแค้นใจได้มีโอกาสในการ พูดคุยเชื่อมต่อกับเจ้าหน้าที่รัฐส่วนหนึ่ง จากการศึกษา จากประสบการณ์ และการงานวิชาการโดยเฉพาะที่ผมทำเองนะครับ เน็ตตะกร้อกับเน็ตวอลเล่ใช่ไหมครับ
ขอบคุณไป
นะครับ ครับ กระบวนการของการปรับแก้อาจจะต้องใช้เวลา และแต่ว่า
เดี๋ยวมาช่วยใหม่นะ
โอ้กระพกได้หรือยัง
พ่อหยุดก่อนนะ